สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้เรามาพบกับชุดอภิมหาบรรลือโลกครับ ในรถ New Toyota Alphard คันนี้ครับ กับเซตนี้เลยครับ แหลมเทวดาครับ Audison Violino ครับ มาพร้อมกับวูฟเฟอร์ขนาด หก นิ้วครับ Audison TheSIS Sax ทู ครับ จัดเต็มคูณ สอง ครับ คู่หน้าและคู่หลังครับ และแรม Audison Forza แปดจุดเก้า บิตครับ แรม แปดสิบห้า วัตต์คูณ แปด ครับพร้อม processor ในตัวครับ มาพร้อมกับแรมขับ sub ครับ Class D D Power หนึ่ง ครับ และ sub สิบ นิ้วของ Audison ครับ เอ พี เอส สิบ ดี ครับ ลึกสุดใจครับ และพลาดไม่ได้ครับกับเครื่องเล่น Hi-Res ปีศาจจาก Alpine ครับ ยู ที เอ็กซ์ เอ็ม ศูนย์ แปด ครับ จัดเต็มระบบเสียงแบบ Hi-Res Audio ครับ มาพร้อมกับหน้าจอ สิบสองจุดแปด นิ้วระบบ Android Tesla Style ครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับมาดูหน้าตาลำโพง Audison ที สิบ กันหน่อยครับ นี่ครับ แซด ทู ครับนี่ครับ โอ้โห ดูฮะ หน้าตาลำโพงครับดุดันทีเดียวครับ ดูโครงสร้างลำโพงครับ อื้อหือแม่เหล็กหนักอึกครับ โครงสร้างเหล็กหล่ออย่างดีครับ ตรงที่ก้นแม่เหล็กลำโพงครับ นี่ครับ มีจมูกหายใจด้วยครับ นี่ครับ พร้อมไว้คอยใหญ่ปึ๊กเลยครับ ตัวนี้รับวัตต์ได้ถึง สามร้อย วัตต์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ และนี่ก็คือหน้าตาของลำโพง Audison Violino ครับ tweeter เสียงแหลมขนาด สามสิบเก้า มิลครับ นี่ครับ ดูครับ หน้าตาดุดันทีเดียวครับ ดูโครงสร้างแม่เหล็กครับ ใหญ่หนักปึ๊กเลยครับนี่ครับ โอ้โห น้ำหนักดีมากครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ แล้ว Alphard คันนี้ก็ได้ทำการ damp ทั้งคันเลยครับ damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ ปูไปตามพื้นทั้งหมดเลยครับ งานเนียบนิ่งครับ เพื่อทำให้ภายในห้องโดยสารเป็นห้องเก็บเสียงชั้นดีครับ นี่ครับตามซุ้มล้อซ้ายขวาครับ นี่ครับ มาตรฐานสูงสุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ แล้วคราวนี้เราก็ได้ทำการ damp ชั้นในประตูเลยครับนี่ครับ damp Mercury Gold จากรัสเซียครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ พร้อมกับทำฐานเสริมอลูมิเนียมอย่างดีครับ นี่ครับ งานแข่งขันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับนี่ก็เป็นฐานรองลำโพงอลูมิเนียมอย่างดีครับ ฐานอลูมิเนียมชุบแข็งครับ มาตรฐานงานแข่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ นี่ครับ น็อตเบอร์สิบครับ ขันย้ำอย่างดีครับ เพิ่มพลังเสียงครับตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับคันนี้ก็ได้ใส่เป็น damp อลูมิเนียมชั้นที่สองเลยครับนี่ครับ ปิดรูลมรั่วครับ เสริมความแข็งแรงโครงสร้างเหล็กประตูครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง Audison TheSIS แซด ทู ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp ชั้นที่สามครับ damp Mercury Gold ครับ แข็งแรงแน่นหนาครับ แนบสนิททุกอณูครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับที่ขั้วต่อสายลำโพงครับ เราก็มีใส่ปลอกฉนวนหุ้มสายอย่างดีเลยครับ งานมาตรฐานครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับนี่ครับมาดูครับน็อตที่ลำโพงครับ เราใช้เป็นน็อตหัวหมูอย่างดีครับนี่ครับ ต้องขันย้ำให้แน่นเลยครับ ทุกจุดครับนี่ครับน็อตสี่ตัวต้องขันย้ำให้แน่นเลยครับปึ๊กปึ๊กครับนี่ครับ อัดเข้าไปให้แน่นเลยครับ โอเคครับ ครับ Audison แซด ทู คู่หลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ที่ประตูบานสไลด์ครับ งานเนียบนิ่งเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วแหลมเทวดาของเราก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ที่สิทธิ์ไวโอริโนครับ พร้อมทำงานหล่อเข้ารูปสวยงามเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่วาง sub ของเราครับ sub สิบ นิ้วของ Audison ครับ พร้อมตู้สูตรสำเร็จรูปอย่างดีเลยครับ และตำแหน่ง Power Amp ครับ Class D หกร้อย วัตต์ครับ D Power หนึ่ง ครับ เราปิดกลับไปก็ได้งานสภาพเดิมๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ Ladies and gentlemen, my friend K G. เสร็จแล้วครับกับชุดอภิมหาบรรลือโลกครับ ในรถ New Toyota Alphard คันนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ผ่าน Forza แปดจุดเก้า บิตครับ มาพร้อมกับหน้าจอ สิบสองจุดแปด นิ้ว Tesla Style ครับ โอ้โห สุดอลังการครับ และหน้าจอ สิบห้า นิ้วเพดาน Super Slim ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ดีไซน์บางเฉียบครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบ fiber optic ครับ ผ่านเครื่องเล่น ยู ที เอ็กซ์ เอ็ม ศูนย์ แปด จาก Alpine ครับ เครื่องเล่น Hi-Res ปีศาจครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับชุดอภิมหาบรรลือโลกในรถ New Toyota Alphard คันนี้ครับ คันนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ สิบสองจุดแปด นิ้ว Android Tesla Style ครับ ลื่นเร็วแรงครับ สามารถหมุนจอได้เลยครับ แบบนี้ครับอืดเนี่ยฮะ หน้าจอใหญ่ยักษ์ทีเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงชุดนี้กันเลยครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ จอใหญ่เต็มตาครับ
Share my life, take me for what I am,
Audison ที สิบครับ
'cause I'll never change
มีที่เสียงเปิดกว้างครับ
all my colors for you. I don't wanna have to know very much further.
คันนี้มาพร้อมหน้าจอ สิบห้านิ้วเพดาน
I don't wanna have to go where you don't follow.
Super Slim ครับ
I don't hold it back again.
ตอน หลังครับ
This passion inside, I can't run from myself.
ดีไซน์บางเฉียบครับ
There's nowhere to hide.
โอ้โห สุดๆครับ
Forever.
มาพร้อมเครื่องเล่น Hi-Res ปีศาจจาก Alpine ครับ
Oh, it's one more door.
I don't wanna hurt
งานติดตั้งเนี้ยบนิ่งครับ
anymore. Stay in my arms if you dare.
และ แหลมเทวดาครับ
Imagine you there.
ที สิบ ไวโอริโนครับ
From me, no. I have nothing, nothing.
พร้อมงานหล่อเสาสุดเนียบครับ แผนเขาหาคนฟังครับ สำหรับผู้บริหารด้านหลังชัยครับ
Don't walk away from me. No. Don't walk away from me, baby. No, don't you dare walk away from
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมสักเพลงครับ สักครู่เดียว
nothing.
โอเคครับ มาทดสอบระบบเสียงแบบ Streaming Mode ครับ ผ่านช่องสัญญาณ fiber optic ครับ เดินผ่าน เอ็ม ศูนย์ แปด ของ Alpine ครับ Bluetooth Streaming Mode ครับ
I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wandered far from me, I wanna feel you in my arms again.
พลังเสียงสุดๆครับจุดนี้ครับ
Then you come to me on a summer breeze, give me warmth in your
แหลมเทวดาครับ
then you softly leave, and it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really need to learn.
หวานกลมกล่อมครับ
'Cause we're living in a world of fools, breaking us down
เครื่องเล่น Hi-Res ปีศาจ จาก Alpine ครับ
when they all should let us be. We belong to you and me.
โอ้โห
I believe in you. You know the door to my very soul. You're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think I care for you when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love?
โอเคครับ มาโชว์พลังเสียงนักร้องกันหน่อยครับ
Every move you make,
สักเพลงครับ ผ่านช่องสัญญาณ fiber optic ครับ
bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day,
โอ้โห
every word you say,
มิติเสียงสุดยอดครับ
every game you play, Every night you stay, I'll be watching you. Oh, can you see? You alone
เห็นภาพนักร้องมายืนตรงหน้าเลยครับ
How my poor heart aches
โอ้โห
with every step you take, every move you make, every bow you
Audison ทีสิบครับ
every smile you fake, every claim you stake. I've been watching you.
ชุดอภิมหาบรรลือโลกครับ
Since you've gone, I've been lost without a trace. I dream at night, I can only see your face. I look around, but it's you I can't replace. I feel so cold and I long for your embrace. I keep crying, baby, baby, please.
โอเคครับ เดี๋ยวชมสักเพลงครับ สักครู่เดียว โอเคครับ มาฟังสักเพลงครับ แหลมเทวดาครับ Audison Violino ครับ มาพร้อมกับ Audison เซต ทู ครับ โชว์พลังเสียงแบบจัดเต็มครับ ระบบเสียงแบบ Hi-Res Audio ครับ มาพร้อมเครื่องเล่น Hi-Res ปีศาจครับ เทวดาปะทะปีศาจครับ สุดๆครับชุดนี้ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ